นายด่านทีมชาติไทยหายจากอาการบาดเจ็บ เตรียมตัวซบเมืองทองยูไนเต็ด
มุมประตู
สวัสดีครับเรามุมประตู วันนี้เราจะมาพูดถึงกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์หรือกวินบินได้ ฉายาผู้รักษาประตูในตำนาน กวินเนี่ยเป็นนักฟุตบอลไทยผู้สร้างประวัติศาสตร์กีฬาในระดับสากล และเป็นนักฟุตบอลไทยที่มีค่าตัวสูงที่สุด โดยการเป็นนักฟุตบอลไทยคนแรกที่ได้ลงเล่นในการแข่งขันที่ยุโรปร่วมกับทีมชื่อดังสัญชาติเบลเยียมอย่างเฮเวอรี่เรเวนในจูปิแรโปรลีกซึ่งเป็นลีกสูงสุดของเบลเยียมในฐานะผู้รักษาประตูชาวไทยทำให้เราได้ภูมิใจในความเป็นไทยพาวเวอร์ของเขาคนนี้นะครับโดยในเกมนัดที่ สามสิบสาม ของฤดูกาล โอ เอส ลูเวน ต้นสังกัดของกวินบุกไปเยือน เซอร์เคิลบรูซ ที่แยนแบเดลสเตเดียม ในครึ่งหลังกวินได้รับการเปลี่ยนลงมาเล่นเป็นตัวสำรองแทน ราฟาเอล โรโม ผู้รักษาประตูที่ได้รับบาดเจ็บ ส่งผลให้เขาเนี่ยได้ลงสนามในลีกสูงสุดของเบลเยียมเป็นครั้งแรก แต่เกมนัดนั้นน่ะก็ไม่สามารถที่จะต้านทานไหวนะครับผมจบการแข่งขัน โอ เอส ลูเวน พ่าย เซอร์เคิลบรูซ ไป ศูนย์ต่อสาม นะครับ โดยในระหว่างการเล่นให้กับทางเบลเยียมนะครับผมกวินยังได้มีโอกาสไปร่วมทีมกับฮอกไกโดคอนซาโดเรเซาเปาโล เจลีกหนึ่งที่ญี่ปุ่นกันด้วยสัญญายืมตัวของทีม ก่อนที่จะกลับมาไทยเฝ้าเสาให้กับทางการท่าเรือนะครับ และก่อนหน้านั้นนักฟุตบอลหนุ่มผู้นี้ยังเคยสร้างผลงานให้กับทีมชาติไปร่วมแข่งเอเชียนเกม สองพันสิบสี่ ในฐานะกัปตันทีมพร้อมตำแหน่งผู้รักษาประตูของทีมชาติไทย ภาพจำลองของเขาสำหรับพวกเราคือการเซฟประตูในการแข่งขันในแมตช์สำคัญต่างๆ และฝีมือที่ไม่ธรรมดาของเขา และนั่นเป็นที่มาของฉายากวินบินได้ กวินเคยเป็นฮีโร่ผู้รักษาประตูให้กับทีมชาติไทยในราว เจ็ดถึงแปด ปีก่อนครับ แต่เมื่อเวลาเปลี่ยนหลายสิ่งหลายอย่างก็เปลี่ยน จากคนที่เคยได้รับความชื่นชม ก็กลายเป็นคนที่โดนตั้งคำถามว่าติดทีมชาติได้อย่างไร แต่ผมจะไม่ขอพูดถึงกระแสดราม่าที่ไม่ดีนะครับผมในคลิปนี้ เพราะสำหรับผมกวินเป็นหนึ่งในนักเตะอาชีพที่ดีที่สุดที่ผมเคยเห็นในแง่ของความเป็นมืออาชีพ ทัศนคติการทำงาน หรือแม้แต่ความเป็นผู้นำซึ่งเขาทำงานเยี่ยงสัตว์ป่าในการฝึกซ้อมในการเป็นผู้รักษาประตู ไม่ได้มีไว้แค่เฝ้าเสา ทัศนคติของการเป็นผู้นำนั้นสำคัญมาก แล้วก็มาถึงข่าวล่าสุดกันนะครับผมหลังจากอำลาการท่าเรือ เอฟ ซี แล้วก็เข้าทำการรักษาที่เขามีอาการบาดเจ็บโดยการผ่าตัดแบบสองกล้องที่สะโพก และตอนนี้ก็ได้หายสนิทนะครับผมพร้อมกับเป็นเวลาที่เจ้าตัวเนี่ยได้หมดสัญญากับทาง โอ เอส ลูเวน นะครับผมจนในที่สุดเนี่ยได้มีกระแสข่าวออกมาว่าได้มีการเซ็นสัญญากับทางเมืองทองยูไนเต็ดบ้านหลังเก่าของเขาเรียบร้อยแล้ว รอเพียงแต่การเปิดตัวอย่างเป็นทางการเท่านั้น ซึ่งค่าเหนื่อยที่เจ้าตัวจะได้รับน่าจะอยู่ที่ราวๆเดือนละประมาณ สี่แสน บาท ค่าตัวระดับนายด่านในตำนานผมมองว่าเหมาะสมนะครับ กวินจะเข้ามาเป็นผู้รักษาประตูให้กับเมืองทองยูไนเต็ดในการแข่งขันไทยลีก สองพัน ยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นี้นะ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับการกลับมาของผู้รักษาที่ดีที่สุดคนหนึ่งก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ทีมงานมุมประตูและแฟนบอลเมืองทองเองก็คาดหวังจะเห็นชื่อในตำนานกวินบินได้ได้โบยบินโฉบเอาลูกหนังอีกครั้งทำให้บอลไทยได้มีลุ้นกับทุกการเซฟของคุณ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานมุมประตูได้ทำคลิปออกมาใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ